วิธีการเอาสติกเกอร์ราคาออกจากตัวหนังสือนะคะ เราจะใช้น้ำมันรอนสันนะคะ บีบใส่สำลีนะคะ แล้วก็ ลอง test ดูก่อนนะคะว่าหนังสือเนี่ยเป็นแบบเคลือบมาหรือว่าสีหลุดไหมนะคะ เป็นจุดเล็กเอาเป็นแบบมุมเล็กๆก่อนอย่างนี้นะคะ ก็คือมันไม่ติดมันหนังสือมันเคลือบมาสามารถที่จะใช้กับน้ำมันรอนสันได้นะคะ เพราะว่าบางชนิดเนี่ยหนังสือบางชนิดเนี่ยมันจะสีหลุดติดออกมานะคะ แล้วก็เอาถ้ามันไม่หลุดแล้วนะคะ ก็เทลงไปค่ะ เทน้ำมันรอนสันนะคะ ลงไปที่สติกเกอร์ที่เราจะแกะออกนะคะ อย่าเยอะนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะไหลเข้าไปในตัวเล่มนะคะ แล้วก็แกะ บางอันมันจะแกะง่ายมาก พอโดนน้ำมันรอนสันปุ๊บมันจะหลุดง่ายเลยนะคะ ต้องคอยพยายามเช็ดอย่าให้มันไหลเข้าไปในตัวเล่มนะคะ เพราะว่ามันจะซึมเข้าไปในตัวเล่ม แล้วมันบางทีมันอาจจะไปทำให้หนังสือของเราเสียหายนะคะ เทนิดเดียวพอค่ะทีละนิดนะคะ แล้วมันก็จะหลุดออกง่ายมากเลยแบบนี้นะคะ คือมันจะไปละลายกาวที่อยู่ ในตัวเล่มของเราในตัวสติกเกอร์นะคะ นี่แบบนี้นะคะ เราก็จะได้หนังสือที่ไม่มีรอยนะคะ